สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้า ทั่วโลกทั่วประเทศมาจ้ามื้อนี้แม่บ้านเฮ็ดแนวกินคือเก่าจ้ะ เฮ็ดแนวกินคือเก่า แป้งจ้ะแป้ง แป้งอเนกประสงค์ แม่บ้านจะเฮ็ดแพนเค้กนะคะ แป้งเครื่องถ้วยจ้ะกะเอา กะเอาแต่ว่าร่อนแป้งจักหน่อยหนึ่งเพิ่นจะได้ตีง่ายจ้ะ แป้งอเนกประสงค์เอ้ยทำแพนเค้กจ้า กับข้าว แนวกินกับกาแฟจ้ะพี่น้อง แนวกินกับกาแฟจ้า ร่อนแป้งแล้วก็ใส่ ใส่นม นมสดนะจ๊ะ เขย่าสักเกิน เพราะว่าจะบ่ใส่หมดกล่องจ้ะ ใส่เพราะว่าแป้งเพิ่นละลาย หนึ่งสอง เห็นปะจ๊ะ อันนี้ก็คือนมสดนะนมสดแบบเนี้ยจ้ะจะเฮ็ดแพนเค้กกินกับขนมปังยามมื้อเช้าจ้ะ เห็นบ่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดคลิปแต่เช้าอยู่จ้ะโอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใส่นมสดเข้าไปแล้วก็คนคนคน ยานบังกล่องอยู่โอ้บ่เห็น เดี๋ยวนะจ๊ะ นี่แบบนี้ เอา เอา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 ใส่นมสดเข้าไปครึ่งถ้วย ไม่ต้องลีลาหลาย ลีลาหลายแล้วครบจ้ะพี่น้อง ขอเสร็จจักหน่อยหนึ่งเลยเถอะ เฮ็ดตามภาษาสิละจ้ะ ตีตีนมให้เข้ากันจ้า คนคนนมให้ คนคนนมให้กับแป้งให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง เข้ากันดีๆนะคะคนให้เข้ากันดีๆให้เนียนๆนะจ๊ะ คนคน อันนี้คือแม่บ้านจะเฮ็ดแพนเค้กกินกับกาแฟยามมื้อเช้านะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เบิ่งซื่อๆชีวิตประจำวันจ้ะ แต่เฮาบ่กินเฮาก็อยู่บ่ได้นะจ๊ะ แต่ละมื้อนี่ต้องกินจ้ะพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินจ้ะ เจ้านายก็กินผู้ใดก็กินทั้งหมดนะจ๊ะ นี่ ตีให้เนียนกว่านี้นะจ๊ะเดี๋ยววันนี้แม่บ้านก็สิมาตีไข่จ้ะ ไข่สองฟองจ้ะ สองฟองตีให้ฟูเลยจ้ะพี่น้อง ตีให้ฟูฟูเลย มุมกล่องบ่ค่อยงามเนาะ เดี๋ยวขอเวลาตีไข่นะคะ จ้า ใส่เวลาตีไข่จักหน่อยหนึ่งจ้ะเฮ็ดแพนเค้ก <laughs> ตีไข่ให้เพิ่นฟูจ้ะ หลังจากไข่เพิ่นได้ที่แล้วนะจากตีให้ว่าเออ ฟูได้ที่แล้วก็ ผสมไปในแป้งที่เตรียมที่ตีไว้อะจ้ะใส่นมไว้ ใส่น้ำแข็งไปก่อนหนึ่ง <laughs> เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็เท แป้งใส่ไปในไข่นี่แหละจ้าจะเฮ็ดแพนเค้กจ้ะพี่น้องเฮ็ดอาหารเช้า ใส่แป้งไปเลยเห็นป่ะจ๊ะโอ้ยลำอยาก อยากบ่เห็นเห็นอยู่เนาะ ใส่น้ำแข็งไปน้ำก่อนหนึ่งคนๆให้เข้ากัน มันจะได้เย็นๆจ้ะ เฮ็ดแพนเค้กแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆมาเด้อผู้ใดอยากกินแวะมาเลยจ้ะ เฮ็ดตามภาษาเด้อจ้ะ หลังจากตีแป้งตีไข่เข้ากันแล้ว ก็จะเอาไปทอดใส่เนยจ้ะพี่น้อง มาดูผลงานว่าจะเป็นจังใดมิอันก่อนๆนี่คือน้ำแข็งด้วยจ้ะ ก่อนๆคือน้ำแข็ง ให้เพิ่นเย็นนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะแล้วจ้า ใส่นมใส่ ไข่สองฟองค่ะถ้าผู้ใดอยากกินหวานก็ใส่น้ำตาลน้ำจ้ะใส่น้ำตาลน้ำใด เพราะว่าแม่บ้านจะราด ใส่น้ำผึ้งไปน้ำสักหน่อยดีกว่า ไม่อยากกินน้ำตาลจ้ะ เหยาะน้ำผึ้งลงไปจังหน่อย น้ำผึ้งนี่เพิ่นหวานเลยจ้ะเอาไว้ราดหน้า หวานหอม เทน้ำผึ้งลงไป ทีนี้ก็จะจุดเตาจ้า เตรียมทอดจ้ะเนาะ ใส่เนยจ้ะใส่เนย ไฟอ่อนๆจักหน่อยหนึ่ง แข็งกันละลายแล้ว <laughs> จะทอดทีเดียวเลยได้จ้ะสิบ่หยอดเป็นก้อนๆ มันจะอร่อยไหม ก็บอกฮู้เพิ่งเคยทำจ้าไปดูใน ใส่เนยลงไป หนึ่งพอประมาณ <laughs> ก็เอา แล้วก็วนวนวนนะคะไปดูใน YouTube มาจ้ะพี่น้อง <laughs> บอกว่าจะเป็นบ่จ้าก็เคยเห็น ไปดู YouTube มาจ้ะ นี่ โอ้เนยไหลไปก่อนนะ ถ้าเนยไหลไปเพิ่นก็คิดว่าดีนะจ้ะ เราต้องการไม่เยอะ แล้วก็ หลังจากที่เจียเนยให้เปียกทั่วกระทะแล้วนะจะให้ฮ้อน ให้เพิ่นฮ้อนทั่วกระทะจ้ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ทำแพนเค้กก้อนใหญ่ๆไว้กินเช้านี้จ้ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้ะ นี่เฮ็ดครั้งแรกเลยจ้ะไปเบิ่งใน YouTube มากเลย จะเฮ็ดแต่บ่ฮู้ว่าจะออกมาเป็นจั่งใด ถ้าดีก็ได้เบิ่งคลิปแต่บ่ดีก็ได้ บ่เห็นได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหรี่ไฟจักหน่อยกัน หรี่ไฟไว้จักหน่อยกัน ไฟจะแรงเกินเดี๋ยวเพิ่นจะไหม้ เทไข่ลงไป กระทะตรงไป กระทะบ่ตรงเพิ่นก็สิบ่งาม เอา ตรงตรงเลย เอียงจักหน่อยบ่เป็นหยังนะจ๊ะ นี่ก็เทไข่ลงไป โอ้เอียงอีกแล้วโอ้ยเนาะสิได้งามบ่เนี่ย แพนเค้กข่อยเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่งามคือเพิ่นจะแม่น จุ่มซะเลยนี่อือใส่ลงไปให้หมดจ้า โอ้ยแม่จ๋า เฮ็ดแพนเค้กจ้ะแต่ว่าเฮ็ดง่ายๆจ้ะเพื่อนๆมาเด้อผู้ใดอยากกินเฮ็ดตามประสาล่ะจ้ะเฮ็ดกินกับกาแฟจ้ะ ปิดฝาไว้สักก่อน หรี่ไฟอ่อนๆอบไว้จักคราวนะจ๊ะ อบไว้จักคราวหนึ่ง เก็บนมเก็บอุ้ยแม่จ๋าอืม อันนี้ก็คือน้ำผึ้งจ้ะน้ำผึ้งว่าจะเอาไว้ราด <laughs> น้ำผึ้งว่าจะงานแต่งงาน เจ้านายเอามาอันนี้ก็คือ อีหยังก็แง้ม แง้มแง้ม ใส่ อันนี้ก็ถ้วยเนย อันนี้ก็คือเนย เก็บกันจ้ะมันจะละลาย ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังใดอันนี้ก็ถ้วยใส่ เฮ็ดตามใน YouTube เด้อจ้ะ ไปเบิ่ง YouTube มาแล้วก็เอาแป้งเอานมเอา เบิ่งกันว้าวสิเป็นไข่เจียวบ่ จะเฮ็ดแพนเค้กบ่เป็นสิเป็นไข่เจียวบ่ ไข่ไข่ไข่เจียวนะจ๊ะแพนเค้กก็เลย เพิ่นยังเป็นน้ำอยู่แหม อ่ะไหลไปทางมันจักหน่อย ไหลไหลไหลเออไหลไหลไหล นี่ จะได้กินบ่น้อสิออกมาเป็นจังใดน้อ ถ้าเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> หนึ่งไฟใส่จักหน่อยคนที่เป็นน้ำอยู่ กระทะตั้งก็บ่ดี กระทะกับเตาบ่ สามัคคีกันจ้ะพี่น้อง ตั้งคนบ่ตรงเลยคนมีแต่สิไหลหนี อืม เอียงเอียงก็บ่เป็นหยังดอก แพนเค้กแพนเค้กไม่ยังว้าว บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วกลับจ้ะพี่เพื่อน <laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งจ้าเบิ่งจ้าเบิ่ง <laughs> แม่บ้านเฮ็ดแพนเค้ก มาเด้อจ้ากินนำกันเดี๋ยวเอาน้ำเชื่อมราดเอา เอาแยมทาจากเพื่อนๆแล้วก็กินกับกาแฟ เช้านี้จ้ารับรองแซ่บอุ้ย คนสีเหลืองเกินไปบ่นะ ปิดไฟแล้วจ้ะโอ้ยเป็นไข่เจียวไปบ่เนี่ยแพนเค้กอีหยังมันคือไข่เจียวแท้ งั้นก็กินเถอะเนาะ เฮ็ดได้ซ้ำนี่ <laughs> คนบ่สร้างก็เป็นจังซี่ แพนเค้กอีหยังมาคือไข่เจียวแท้ หยอด หยอดบ่เป็นนี่ โอ้ยแซ่บปะล่ะขอซิมนะ โอ้โอเคอยู่จ้ะล่ะ นี่ก็มาทาเนย เอาเนยที่เหลือนี่แหละทา มาเลยจ้า เช็คไข่เจียว ออกมาคือไข่เจียวเลยจ้ะ เห็ดตามภาษาจะเห็ดครั้งแรก แต่ซ้ำนี่ก็โอเคละพอได้กิน พอพออด ใส่เนยเข้าไป ทาเนยได้จังหันแล้วก็ทาน้ำ น้ำผึ้งจะน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งลงไป แล้วก็ทาทาทา บ่แซ่บแบบนี้ก็บ่แซ่บจักเถื่อ ใส่น้ำผึ้งลงไป เอาแยมใส่น้ำบอดีบ่ จะบ่หวานเกินบ่ จะไม่หวานเกินไปหรือ หมุนหน้าหมุนหลังอยู่นี่ล่ะ ก็สิได้คลิปแต่ละคลิปจ้ะพี่น้องเอ้ย บางเทื่อเฮ็ดคลิปก็บ่สะดวกเลยจ้ะ บ่สะดวกเฮ็ดแล้วก็ยกเลิกไป บางทีก็สำเร็จพยายามจะพยายาม ใส่แยมไปด้วยแยมอร่อยอร่อย ใส่หลายมันจะหวาน <laughs> แยมบลูเบอร์รี่ น้ำผึ้งจากงานแต่ง แพนเค้ก <laughs> ไม่ใช่งานแต่งงานแพนเค้ก แพนเค้ก จากช่อง YouTube ด้วยกัน <laughs> ไปดูคนมากแล้วก็มาเห็ดแต่จ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกัน ซ้ำนี่ก็ได้แล้วจ้าอาหารเช้าหลอดตายไปมือหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่นะกินบ่ มีทั้งเนยมีทั้งน้ำผึ้งมีทั้งแยม ลองซิมเบิ่งแบบนี้ ซิมเบิ่ง เดี๋ยวชงกาแฟจ้ะเพื่อนๆ นี่ ตักไม่สวยเลย สิว่าแม่บ้านเฮ็ดหยังกับบ่ กับบ่สร้าง เห็นไหมจ๊ะ สันฉ่ำ อือหือ เปรี้ยวทั้งหวาน อร่อยดี หอมน้ำผึ้งแยมออกเปรี้ยวๆแซ่บจ้ะพี่น้อง ว่าจะใส่กล้วยหอม มันจะหวานเกินจ้ะ แซ่บๆมาเด้อจ้ะกินน้ำกัน <laughs> ใส่ได้อยู่ แยมจ้ะแยม <laughs> โอ้ยบ่แม่นแพนเค้กจ้ะ พับไปเลยก็ได้ มาจากไหนกินบ่มาเด้อ อาหารเช้า แป้งนม ไข่ น้ำผึ้ง <laughs> แยมจ้ะ เดี๋ยวชงกาแฟกันจะหมดแล้วจ้ะขอบคุณจ้าทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ